สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญพระวิษณุกรรมอุเทนถวายรุ่นแรกนะครับปีสองห้าศูนย์หกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนี่ สวยเลยครับ เหรียญนี้ว่ากันว่าหลวงพ่อจงมาปลุกเสกนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับสวยเลยครับ รมดำติดเต็มนะครับ นี่ หายากครับไม่ได้หาง่ายๆสร้างไม่เยอะครับ ดูความสวยนะครับ นี่คมชัดครับ ด้านล่างจะเขียนว่าสองห้าศูนย์หกครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะเรียบๆแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาสนใจสอบถามส่งมาทางที่อยู่ด้านหลังนี้ได้นะครับสวัสดีครับ